มาอีกแล้ว ที่เดิมที่ประจำ <laughs> มาพร้อมกับนี่เลย เอามาแค่สองหน่วยพอ คือแบบเอามาตำ ตอนนี้กำลังต้มไข่ ตำแตงต้องกินกับต้มไข่แม่นบ่ ได้มาสองหน่วย เป็นความภาคภูมิใจ เป็นอ่าอิหยังก็ตามเนาะที่มันแบบได้มายากยากหรือว่าอิหยังก็ตามที่มันอ่าได้ผลผลิตที่มันบ่ค่อยได้ดั่งใจเราอิหยังประมาณเนี่ยด้วยสภาพภูมิอากาศหรือว่าด้วยอ่าสิ่งที่เราลงทุนไปหรือว่าสิ่งที่เราอ่าปลูกไปอะมันบ่แม่นพืชผักของเมืองหนาว มันก็เลยเป็นอิหยังที่ยากจักหน่อยถึงจะเป็นหน้าร้อน เป็นซัมเมอร์ก็จริง แต่ว่าซัมเมอร์อ่าทางภาคเหนือของสวีเดนน่ะตอนกลางคืนก็จะมีอากาศแบบเย็นๆจักหน่อยแหน่ แล้วสวนผักเราน่ะเป็นสวนผักที่บ่ได้มาตรฐานบ่ได้ควบคุมอ่าอิหยังล่ะบ่ได้ควบคุมอ่าอุณหภูมิ <laughs> ประมาณนี้ <laughs> คือแบบเอาพอแบบพอแบบจั่งใดล่ะตามมีตามเกิดประมาณนั้น คือแบบอยากจะปลูก อยากจะปลูกกินเอง คือมันเป็นมีเมล็ดพันธุ์ได้เอาพันธุ์ผักมากลับบ้าน ตอนกลับบ้านสองปีที่แล้วบ่สองหรือสาม <laughs> กลับบ้านได้เอามาได้เอาอ่าพันธุ์ผักบ้านเรามาก็เลยอยากเอามาลอง แต่ละปีแต่ละรอบแต่ละปีก็จะแตกต่างกันไป บางปีก็ได้ผลดี โดยเฉพาะแมงลักผักอีตู่ผักอีตู่เนี่ยเป็นเป็นอิหยังที่ปลูกแล้วงามตลอดเลย เป็นเป็นอิหยังที่แบบโหระพากะเพราอ่าแล้วก็แมงลักสามอย่างจะปลูกประจำแต่ปีนี้คือรอดแค่โหระพารอดแบบรอดแบบจั่งใดล่ะรอดแบบจั่งใดล่ะเขาเอิ้นอิหยังฮึ <laughs> ทั้งขู่ทั้งเข็น เข็นครกขึ้นภูเขาจักสิเอิ้นว่าจั่งใดมันมันบ่ขึ้นน่ะ มันบ่โผล่ขึ้นมาเลยอะก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ่อสิ่งที่มันได้มายากยากน่ะมันมีความภาคภูมิใจ เป็นอิหยังที่แบบ อืม <laughs> กินแล้วอิ่ม กินแล้วอิ่ม กินแล้วชอบ กินแล้วมีความสุข อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มทั้งท้อง อิ่มทั้งใจประมาณเนี้ยเราปลูกยากไง มันก็เลยอันนี้ มันบ่ได้หลายเราบ่ได้ปลูกเป็นสวนบักใหญ่ใหญ่โตหรือว่าเป็นสวนที่เขาปลูกแบบไอ้ออร์แกนิกหรือปลูกอิหยังซี้นะ มันเป็นสวนผักบ้านบ้านน่ะ ปลูกแบบปลูกปลูกผักกินเองประมาณเนี้ย มีอิหยังก็ปลูก อิหยังโผล่อิหยังรอด หรือว่าอิหยังที่มันเจริญเติบโตเราก็สามารถเก็บผลผลิตแล้วเอามาเฮ็ดกินได้อิหยังซี้ มันมีความรู้สึกว่าภูมิใจนะเราเป็นคนไทย พืชผักที่มันมาจากเมืองไทยน่ะ มันปลูกยากไง แล้วมันก็บ่ค่อยมีขายแต่มีก็คือไปร้านไทยจั่งซี้ ร้านไทยก็ต้องอยู่ในเมืองพู้น ต้องเข้าไปในเมืองพู้น อยู่แถวนี้บ่มีไง มันก็เลยเป็นอีหยังที่ว่าภาคภูมิใจมากนำเสนอวันนี้คือ ผลผลิตแตง <laughs> ปลูกแตงได้ <laughs> ปกติมีแตงแตงกวาแตงกวาแตงขี้ไก่บ้านเฮาปลูกทุกปี แต่ว่าไม่มีปีนี้ไม่มีไม่มีแตงขี้ไก่แล้ว มันหมดแล้วบ่ได้เอามานำก็เลยเป็นอีหยังที่ว่าภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมันได้ผลผลิต อาจจะบ่ได้หลายอีหยังมากมายก่ายกองภาษาปลูกต้นสองต้นก็มาอวดมาอ้างมาโชว์อันนั้นเป็นเรื่องของหมู่เจ้าบ่แม่นเรื่องของข่อยข่อยอยากนำเสนอคือผลงานของข่อยข่อยปลูกแล้วข่อยได้กิน วันนี้ก็คือเมนูตำแตงกับต้มไข่ มารอแซ่บนำกัน